วันนี้มาร่วมงานค่ะ
มาร่วมงาน Campus Star สองพันยี่สิบสอง ครับครับ
เออเห็นน้องๆเป็นยังไงบ้างแวบๆอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเห็นเห็นครับอ่าน้องๆ จริงๆ ผมมีโอกาสได้เห็นจากบนเวทีนี่แหละ น้องๆ ที่มาประกวดแต่ละคนก็ก็คือด้วยลูกแล้วมี potential มากๆ ทุกคนอยู่แล้ว แต่ว่าผมเชื่อว่าให้เป็นโมโนจัดแล้วอ่ะน่าจะน่าจะเซียนเรื่องการคัดหาเด็กๆ อย่างเงี้ยที่มีความสามารถอยู่แล้วครับ
เด็กๆนักแสดงวัยรุ่นรุ่นใหม่ละกันจะเข้าจะก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงอ่ะต้องมีแบบคุณสมบัติหรือพี่ตู่มองว่าอะไรที่สำคัญบ้าง
ครับ อ่าคุณสมบัติที่สำคัญผมว่ามีมีความอดทนอย่างหนึ่งแล้ว เพราะว่าผมว่าอาชีพนี้บางทีมันไม่ใช่ว่าเข้ามาปุ๊บมันจะจะคาดหวังว่ามันจะดังเลยได้ต้องมีความอดทนมีความสามารถแน่นอน แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญผมว่าเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีไม่ว่าจะกับใครเอ่อการที่เราทำงานกับทุกคนแล้วเขามีความสุขที่ได้ร่วมงานกับเราเขาเราทำให้ทุกคนรู้สึกดีอ่าที่ได้ร่วมงานกับเรามันทำให้ให้คนอยากร่วมงานด้วยนั่นแหละครับแล้วผมว่ามันจะทำให้อายุของการทำงานน้องๆทุกคนแบบยาวขึ้นอีก
อย่างได้เห็นน้องแวบๆอย่างเงี้ยมีแบบว่าให้กำลังใจแนะนำหรือว่าปลุกไฟยังไงน้องๆบ้างไหมครับพี่ตู่
ครับก็เอ่อ
มาแล้วมาแล้ว นักแสดงในอนาคต
ครับ ก็ <laughs> ให้กำลังใจโดยการเมื่อกี้ครับก็พยายาม
ค่ะ
ให้คนดูช่วยส่งเสียงให้น้องๆเขาเนาะเขาน่าจะตื่นเต้นกันแต่เอาจริงๆผมว่าผมอาจจะตื่นเต้นกว่าน้องๆด้วยซ้ำเขาประกวดกันมาตั้งแต่สองพันยี่สิบสองแล้วนะฮะ
อ่าค่ะอ่ะไหนๆก็มาแล้วค่ะ
ครับ
น้องน้องเรย์ค่ะ
ครับ คนนี้น้องเรเรลี
น้องเรย์เป็นยังไงบ้างคะ
กี่ขวบแล้วพี่ตู่กี่ขวบ
อ่าขวบแปดเดือนครับ
โอ
อ๋อ
้
จับลูกไม้เลยลูก
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะบทบาทคุณพ่อลูกสาวสองเออ
ค่ะ โซเออเออ
สนุกมากครับเป็นพ่อลูกสาวสอง
เออสนุกมาก
ผมว่าอาจจะเหนื่อยน้อยกว่าลูกชายนะเพราะว่าเขาจะแบบมีความแต่คนเนี้ยคนเนี้ยจะมี
อ้าวเหรอ
energy เยอะแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าทั้งสองคนค่อนข้างเรียบร้อยเลี้ยงง่ายครับ
อ๋อค่ะ
อืม
น้องสองคนน้องนิสาน้องบุคลิกต่างกันใช่ไหม
ก็ต่างเหมือนกันคนนี้เขาจะไม่ค่อยเขินเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
อ่า
เรลีนเขาจะไม่ค่อยเขินเหมือนวิสาจะมีความขี้อายมากกว่าครับ
ค่ะพี่ตู่มีวิธีแบบเลี้ยงลูกสาวยังไงอะแบบโดยคุณคุณพ่อคือคนจะจะมองว่าคุณพ่อต้องห่วงอะไรอย่างงี้เนาะพี่ตู่มองยังไงเออ
เอ่อ อ่า
แนวคิดแนวคิด
ผมว่า ห่วงนี่น่าจะเป็นเรื่องปกติแล้วแต่ว่าไอ้ตอนเล็กๆเงี้ยยังไม่เท่าไหร่แต่ผมแค่มองไปถึงอนาคตอ่าซึ่งเวลามันผ่านไปเร็วนะอีกแป๊บเดียวเขาก็จะแบบเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะ โตแล้วค่ะ
ตอนนั้นเรื่องห่วงอาจจะมีบ้างแต่เราเราคิดว่าเราต้องสร้าง mindset ใหม่ของตัวเราเองด้วยเราเราสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาให้เต็มที่อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็คอยเป็นเพื่อนให้คำแนะนำเขาแต่เราไปห้ามไปอะไรเขาเยอะๆเขาคงไม่มีความสุข
อืม
ค่ะ อย่างหน้าที่แบ่งกับภรรยายังไงคะว่าใครจะห้ามใครจะตามใจใครจะปรามยังไง
อ๋อค่ะ เออเออ
<laughs> อันเนี้ยไม่ได้แบ่งกันเลยครับไม่เคยคุยกันเลยก็แค่
ปล่อยชิลเลย
แค่เราเห็นตรงกัน
โอเค
แล้วก็แล้วก็ไปในทางเดียวกันโอเคแล้วก็คือคือบางอย่างที่คุณพ่อห้ามเชื่อว่าคุณแม่ก็ต้องช่วย support ด้วยไม่ใช่ว่าคนหนึ่งห้ามคนหนึ่งปล่อยตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบย้อนแย้งกันอาจจะมา
ค่ะค่ะคุณพ่อเลี้ยงต่างกันยังไงไหมสองคนหมายถึงแบบบทเรียนจากคนแรกแล้วคนนี้เราเอามาปรับหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันมีเรื่องที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเราค่อนข้างค่อนข้างที่จะเห็นด้วยในหลายๆเรื่องเห็นเห็นตรงกันในหลายเรื่องใช่ครับ
ค่ะ หมายถึงคล้ายๆกันใช่ไหม อ่าโอเคหมายหมายถึงลูกสองคนน่ะเรามีวิธีแบบเลี้ยงต่างกันใช่ใช่ใช่
ใช่ อืม อ๋อวิลูกสองคนมี วิธีเลี้ยงแตกต่างกันยังไง
แบบเราเอาอะไรของคนแรกมาปรับกับคนที่สองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อาจจะ อาจจะต้องปรับตัวเล็กน้อยตอนที่มีน้องคนที่สองเพราะว่าเขาเขาจะ
อ๋อ
เราไม่อยากให้คนแรกรู้สึกว่าเขาได้อะไรที่น้อยลงนึกออกไหมเขาจะแบบเขาจะแบบ
เอออันนี้น่าสนใจ ค่ะ
เออได้เป็นเป็นลูกคนเดียวของคุณพ่อคุณแม่มาตลอดได้ของขวัญก็ได้คนเดียวอ่าได้เวลาเต็มที่แต่พอมีน้องมาน้องมาแบ่งไปอะไรเงี้ยอันเนี้ยต้องเราต้องปรับตัว
โอเค โอเค อ๋อแล้วพี่ตู่ทำยังไงอ่ะทำยังไงเป็นปัญหาของหลายบ้านเหมือนกันนะ
คือพอตอนที่ที่น้องยังเล็กอะ เราก็พยายามพยายามให้ เวลามีงานวันเกิดของน้องหรือว่าอ่าตอนที่น้องน้องคลอดออกมาเนี่ยก็คือให้ทุกคนพยายามซื้อของขวัญให้พี่มากกว่าน้องยังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อ๋อ
อา
ในวัย่ที่
เพื่อให้พี่ไม่รู้สึกว่าถูกถูก
อืม
ถูกอ่า left out ทุกคนให้ความสนใจน้องหมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เอ่อแล้วก็ ผมว่า พอพอพี่ไม่รู้สึก ว่าถูกแย่งความสนใจโดยที่เราก็พยายามต้องแบ่งให้น้องด้วยเนี่ยแต่ถ้าพี่ไม่รู้สึกแบบนั้นเนี่ย เขาก็จะรักน้องอ่ะเขาจะไม่รู้สึกว่าอิจฉาหรืออะไรน้อง
อ่า
ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เป็นซึ่งดีมากๆแล้วเราเราเห็นเขาแบบ เขากอดเขาหอมน้องเขาอะไรเงี้ยเราจะมีความสุขมากๆครับ
กอดกัน โอเค อ่ะแล้วตอนนี้เขา get แล้วใช่ไหมว่านี่คือน้องแบบหมายถึงไม่ได้แบบ
ใช่ๆๆไม่เคยเลยครับเขาไม่เคยไม่เคยรู้สึกอิจฉาน้องเลย
เขา get แล้วโอเคโอเค อ่าดีเลยค่ะพี่ตู่จะถามเรื่องละครพี่ตู่บ้างได้ไหมโอเค
อืม ได้ครับ
พี่ตู่คือแบบเป็นพระเอกในวัยแบบในวัยนี้เออ
<laughs> บ้าบอ ครับ
รู้สึกไงมันยังมันยังเป็นพื้นที่ของแบบเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ตู่
อ่าจริงๆแล้วผมว่ามัน ผมมองนะว่าว่าภาพยนตร์นะหรือละคร ไทยอยากให้เขาเขา แข็งแรงเรื่องของพล็อตมากกว่า
ค่ะ
ผมมองว่า เราดูหนังฝรั่งอะหรือหนังอะไรก็แล้วแต่
อ่า
international แล้วอะ เขาไม่ไม่จำเป็นต้องจำกัดว่าพระเอกจะต้องเป็นวัยรุ่นวัยอะไรเท่านั้นผมว่ามันมีเรื่องราวที่มันเหมาะสมกับ กับ
เรื่อง
ทุกนักแสดง เราไม่ควรจะ
จำกัดอายุ
เราเราควรจะ ไม่ไม่เชิงเรื่องอายุด้วยครับเราผมมองว่า เราอยากให้ให้ให้วงการการทำหนังทำภาพยนตร์ สามารถที่จะสร้างผลงานให้มันหลากหลายมากขึ้นโดยที่ที่นำเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นใครมามาเผยแพร่ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ไม่ว่าจะเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็น คนเพศไหนก็ตามผมว่ามันมันควรจะมีอะไรอย่างนี้มากขึ้น
แต่พี่ตู่ยังมองว่ามันมันอาจจะโอเคละครวัยรุ่นเยอะหน่อยหรืออะไรมากกว่าไหมคะแบบควรจะเพิ่ม
มัน ผมว่ามัน
ความหลากหลาย
มันมันมันสร้างความหลากหลายให้คนดูมากกว่าฮะฮะ
ดีดี
ครับ
อันนี้ขอถามเรื่องความหวานกับภรรยานิดนึงครับพี่ตู่เพิ่งผ่านเจ็ดปีมาเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เอ่อเราก็จะจะต้องแบ่งเวลาไปให้ลูกค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าทุกอย่างเราก็ยังเหมือนเดิมยัง happy ยัง happy กันเหมือนเดิม moment ที่เราทำด้วยกันอาจจะสองคนนะอาจจะน้อยลงก็ต้องพยายามพยายามคอยคอยเติมให้กัน
ที่บอกว่าน้อยลงนี่คือทำอะไรครับพี่ตู่อย่างเอ่อเจ็ดปีที่ผ่านมาวันครบรอบอะฮะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อ๋อครบรอบนี่เหมือนเดิมครบรอบคือต้องหาเวลาครับแต่ว่าเวลาในการฉลองครบรอบของเราอาจจะเปลี่ยนไปจากไปกันแค่สองคนเป็น พาลูกไป อ่า staycation โรงแรมที่ใกล้ๆที่ที่เราตั้งใจจะไปพาเขาเข้านอนก่อนแล้วค่อยหนีออกมา <laughs> มันจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น
ความรู้สึกมันเปลี่ยนแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยไหมครับพี่ตู่พอแบบมีลูกลูกๆไปด้วยอะไรเงี้ย
อ่า มันก็ไม่นะครับหมายถึงว่ามันก็มันก็เป็นอีกมุมหนึ่งอะครับเวลาที่เราอยู่กับลูกเราก็จะเป็นเป็นมี role ของของความเป็นพ่อแม่แต่ว่าถ้าเราอยู่กันเองสองคนเราก็ยังคงเหมือนเดิมเหมือนเป็นแฟนกันเหมือนเดิม
ก็คือมีลูกมาเติมเต็มให้
ใช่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 ครับลูกมาเติมเต็ม
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
โอเคครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปไหนได้เรากำลัง
Welcome to Star Society.